เป็นยังไงพูดถึงเพลงประกอบ
เพลงประกอบ ได้มาร่วมร่วมกัน ร่วมสิ
แป๊บนึงเมื่อกี้ต้องขยับก่อนเพราะว่าทอยบังไฟหน้าเดี๋ยวเราไม่
เออเออ
ความสวยจะจรัสแล้ว
เหมือนกัน
เออ
ก็เหมือนกัน
ค่าเท่ากัน
รูปเมื่อกี้ต้องถ่ายใหม่ เพราะเมื่อกี้ไม่สวย
พูดถึงเพลงนี้เป็นไงบ้าง
พูดถึงเพลงนี้
ก็เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกันระหว่างโบกี้กับพลอย
เป็นเป็นความรู้สึกยังไงคะที่ในที่สุด คู่คู่เราก็ได้ทำเพลงด้วยกันสักที ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
ประทับใจ
ดูทำหน้า
คนเขาไม่เชื่อ
เออ
เอาใหม่
เออ
อ่ะรู้สึกยังไง
ประทับใจ ยอมรับว่า เจ๋ง
โบกี้เชื่อยัง
เชื่อไหม
ดูเราไม่เชื่อเหมือนเดิมนะ
ได้
ได้
ก็ก็โอเคเฮ้ยเอาใหม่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 ก็ก็ก็รู้สึกเหมือนเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ร่วมงานกันจริงๆจัง
เออ
ก็เรียกได้ว่า เป็นอะไรที่ท้าทายสนุก แล้วก็แบบขอบคุณจริงๆมากๆที่แบบ ที่แบบว่าให้โอกาสมาร่วม แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ถูกจังหวะจริงๆนะที่ให้เราสองคนมาร่วม ทำผลงานกับกับ
เห็นว่า
ใช่
เห็นว่าเราชอบเพลงนี้มาก
ใช่ค่ะคือจริงๆเพลงนี้โบโบฟังตั้งแต่ สมัยสาว
เออสาวสาว
ใจไหม
ๆฟังตั้งแต่ฟังตั้งแต่สมัยแบบว่าเด็กๆที่แบบว่าที่แบบว่าอยากไปเที่ยว เวลาที่จะไปเที่ยว ตั้งแต่แบบฝึกไปเที่ยวเที่ยวแบบตอนเด็กๆเลยอะ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวก็จะฟังเพลงนี้ขึ้นมาตลอดใช่รู้จักตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็คิดว่า ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้เอาเพลงนี้มาทำเพลงเป็นเพลงที่เรียกได้ว่าอยู่ในชีวิต
พอเราได้มาร้องเรามีการดีไซน์หรือมีการออกความคิดเห็นอะไรในเพลงไหม
ก็พอได้รับโจทย์เขาก็เป็นโจทย์ที่ให้ rearrange เพลงเราก็คือ rearrange ให้เป็นเวอร์ชันเราที่แบบมีความผิดจังหวะระหว่างความกวนระหว่างโบกับพลอยแล้วก็ มีท่อนเพิ่มเติมที่ที่จะเป็นท่อนที่แบบเพลงอาจจะแบบมีความ มีความแบบว่ากระชับกระชับหน่อยอาจจะไม่ได้มีเนื้อเนื้อหาอะไรแต่ว่ามันต้องการเนื้อหาที่ เกี่ยวกับ relate กับหนังด้วยแล้วก็ relate กับความเป็นโบกับพลอยด้วยเกี่ยวกับจังหวะที่ไม่มีเนื้อ
พอมาร้องร่วมกันแล้วมันเป็นอย่างที่คิดมาการทำงานร่วมกัน
เป็นการทำงานในฝันหรือเปล่า
การทำงานที่สุดยอด
เออ
ภาพที่คิดเอาไว้ตอนแรกคือ เข้ากันได้ดี
ภาพที่คิดเอาไว้ใช่ไหมครับ นั่นแหละประมาณนี้เลย
อะไรถ้าโบกี้ไม่ยืนอยู่ตรงนี้เราจะมีอะไรพูดนะถ้าโบกี้ไม่อยู่นี่อ่ะ
อ่า
อันหนึ่งสองสามโบกี้ไม่อยู่
อ่ะโอเคไหมโอเคไหม การทำงานร่วมกับโบกี้เป็นยังไงบ้างในสุดได้ทำด้วยกันแล้ว
ไม่ค่อยดีเลย
เฮ้ย
ฮัลโหล สาม สาม
แล้วเราเป็นยังไงบ้างทำงานกับพลอยในเออร้องเพลง
โอ้ยดี แบบว่าจริงๆพลอยก็เรียกได้ว่าแบบมีความ มีความมีไอเดียเยอะแล้วก็มีให้อิสระกันมากๆในการทำงาน
เฮ้ย
พลอยพูดให้มันดูดี
เออ
เป็นการออกสื่อเป็นการออกสื่อ
ตายแล้ว โอเค ก็ ก็จริงๆเพลงนี้โบก็เขียนเนื้อ
เออ
แล้วก็ในส่วนของดนตรีก็ เป็นโบทำ
ทอย อ๋อเราโบทำเหรอ
พอทำ
แล้ว
พลอยมาร้อง
ก็คือนั่งรถมาร้อง
อ๋อ
แล้วก็มีความ ดูไม่ ให้ให้ความร่วมมือในด้านการเอ่อในด้านการ brief คือส่งให้เขายังไงปุ๊บ เขาไม่ร้องตามที่บีฟเลย
หรอ
เขาร้องกลับมาแบบ
ทำไมไม่เชื่อฟังเขา
เออ แล้วพูดไงเดียวแบบว่า สนุกเลย
เออซึ่งซึ่งไอเดียเขาว่าเป็นเป็นอะไรที่ดี
อ๋อ
ใช่แล้วเราก็มีการแบบผสมผสาน
เห็นด้วยแล้วทำไมไม่ร้องตามอ่ะเห็นด้วยแล้วทำไมไม่ร้องตามตั้งแต่แรก
ไม่ต้องพูด
อืมจะได้แบบ
ท้าทาย
แปลกใหม่
ท้าทายท้าทายท้าทาย
ท้าทายอำนาจโบกี้
ท้าทายอำนาจโอเค
ท้าทายอำนาจมืด
อำนาจมืดด้วย
เออ
ขอบคุณ
แล้วจริงๆในชีวิตจริงเราเคยเจออย่างนี้ไหมรักจังหวะผิดจังหวะมีไหม ดูเหมือนเรามีหนังนะ งง
เอา
เรามีไหมมีประสบการณ์อย่างนี้ไหม
ประสบการณ์ต้องเกี่ยวกับความรักเหรอ
อะไรที่มันผิดจังหวะ
เออผิดจังหวะ
อ๋อผิดจังหวะผิดประจำ
อืม
ผิดประจำ
เช่น ล่าสุดกระติกมา ไปโชว์มา
ทำไมจังหวะไหน อ๋อ อ๋อก็คือไปโชว์มาแล้วมือกีตาร์ก็เล่นผิดจังหวะ
อ่า
ต่อ เฮ้ยแต่ใช่
เพราะว่ามือกีตาร์จำไม่ได้ว่าเป็นเพลง
คือเขาจำได้แต่ว่าเรามีหลายเวอร์ชันแล้วเรา
เออ
แต่ละคนไม่ได้นัดกันว่าจะเล่นเวอร์ชันไหนก็คือเป็นเป็นไปตามกำลังศรัทธา
ตามเรา
ใช่
แล้วแต่ว่ามองสบตาแล้วเข้าใจกันหรือเปล่า
แล้วแต่ว่าเราเราทำบุญด้วยกันมาขนาดไหน
แต่เขาจะบุญเลยเหรอ
อ่ะแล้วพี่ทอยล่ะมีอะไรที่ผิดจังหวะในชีวิต
พี่ทอยอ่ะมีอะไรผิดจังหวะบ้างไหมในชีวิตเราอ่ะ
เรียกว่าไม่เคยมีอะไรถูกจังหวะเลยอะ
อืม ยังไงอ่ะ
อย่างเงี้ยแหละ
มันจะเออโอเค เชื่อไหม เป็นเพื่อนเขาอ่ะมันผิดจังหวะจริงๆใช่ไหม
ก็ไม่เคยเห็นอะไรอยู่ด้วยกันคืออะไรดูหนังเรื่องนี้ก่อนอะหมายถึง เจอโปสเตอร์หรือว่าเจอ brief เนี่ยนึกถึงทอยคนแรกว่าถ้าไม่ใช่ทอยอ่ะมันไม่สามารถเป็นใครได้อีกแล้ว
เออ เพราะมันผิดจังหวะมาก
เพราะว่าเราสองคนเป็นเอ่อ พระบิดาแห่ง ความผิดจังหวะที่เกิดขึ้นในชีวิต
เนี่ย
เออ
เราเป็น เราเหมือนเป็นผู้สร้างอะไรบางอย่างที่ ที่มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่มีมอะ มันคือความจริงที่โหดร้าย แต่ทุกคนก็ดูขำนะ
หลังจากนี้ไปจะมีงานร่วมเป็นคอนเสิร์ตเพราะหลายคนรู้สึกว่าเชียร์เราตั้งแต่ต้นปีจนตอนนี้มัน success เราเป็นคู่จิ้นได้แล้วเนี่ย
พูด
คู่จิ้น
คู่จิ้น
คู่จิ้นเลยเหรอ
คู่จิ้นในการขึ้นคอนเสิร์ตโชว์ด้วยกัน
เออขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันเพราะว่ารับส่งกันได้เข้าใจกันดี
แต่คนดูเข้าใจไหม
เข้าใจ
เขาชอบ
เขาชอบ
เขาชอบไงโบ๊ะบ๊ะ
คือจริงๆจะจะบอกจริงๆอยากจะบอกว่าพวกเราอะเวลาพวกเรามาสัมภาษณ์ด้วยกันเลย
เออ
พวกเราไม่เคยตั้งใจทำให้มันเป็นมีมหรือคอนเทนต์อะไรเลยคือพวกเราไม่อยากสร้างตำนานอะไรทั้งนั้น แต่ว่าสิ่งที่พวกเราพูดอะ บางทีเราเราตอบคำถามด้วยความไม่ไม่มีสติ จนมันได้สร้างปรากฏการณ์อะไรให้คนอื่น
เป็นมีมขึ้นมา
อาจจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับ
อุดร
ให้กับผู้ฟังทุกคนนะคะต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วย
จริงๆจริงๆพอ
พูดอะไรหน่อยเถอะมันแย่อะไรไปหมดแล้วเนี่ยพูดคนเดียวเนี่ย
เออ จริงๆไปดูแล้วขำอ่ะพอมันเป็นมีมขึ้นมาในแบบว่าในโลกโซเชียล
เคยไปย้อนดูตัวเองไหม
เราเห็น
เอ่อผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยเล่นอินเทอร์เน็ตเลย
โอเค
เล่นเกม
แต่อินเทอร์เน็ตเล่นเขา
เออแล้วเราเห็นไหมโบกี้เห็นไหมดูมีมในส่งของโบกี้
โบเห็นโบเห็นแต่ว่าแต่ว่าตอนแรกโบไม่คิดว่าบางเรื่องที่เราพูดกันอย่างนั้นมาแล้วเราตลกเราสองคนโดยที่โดยที่ปกติเวลาอยู่กับเพื่อนไม่มีใครเข้าใจเราอะหมายถึงว่าเราขำในมุกกันสองคนอะเราไม่คิดว่า คนอื่น เขาจะขำได้ได้ด้วยอะเพราะว่า บางอย่างมันก็ไม่ตลก
ซึ่งเมื่อกี้เป็นมีมแล้วเพราะว่าเพื่อนเราทำอะไรคะ
เออ
ครับ
เออ
เนี่ย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปภาพนิ่งในขณะที่เราให้สัมภาษณ์อยู่
เห็นด้วยอันนี้ผมเห็นด้วย
ฟังหรือเปล่าเมื่อกี้
ดูดิ
จังหวะ
อันนี้แหละเออของจริงแล้วเนี่ยผิดจังหวะ
จังหวะ
เออ
จังหวะ
เออ
พี่ตี
โอเคค่ะ
ไปอินเสิร์ตกับ <laughs>
ห้า